ได้เวลาอีกครั้งเลือกตั้งกันอีกทีท่านที่ได้รับตังค์จากผู้สมัครนายกอย่าเป็นนกสองหัวต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์กินชิบหายสิ้นส่วนตำบลเลือกนายยอดทองกระดองควายทีมวอดวายกินบ้านเกิดเบอร์ห้าแสนห้าแสนสโลแกนโกงทั้งสิ้นกินเดินหน้าแดกท่อประปายักยอกอุปกรณ์กีฬาเป็นนายหน้าทำถนนขูดรีดคนจนพัฒนาครอบครัวของตนให้เจริญอย่าลืมวันพฤหัสที่สามสิบแปดเดือนอสุจิยนเคล็ดตั้งแต่เวลาเก้ามมจนถึงเวลาสิบเอ็ดมมเลือกทีมวอดวายกินบ้านเกิดใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้เรียกไม่ง่ายใช้ไม่คล่องเลือกนายยอดทองเบอร์ห้าแสนห้าแสนทีมวอดวายกินบ้านเกิดประกอบดังนี้นายยอดทองกระดองควายเป็นนายกนายยอดทองกระดองควายประวัติการทำงานที่ผ่านมาเคยเป็นโรคเอดส์สามสมัยการศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยบางขวางอินเตอร์เนชั่นแนลกรุงเทพผลงานด้านช่วยเหลือสังคมเคยอมเงินทอดกฐินเก้าสิบเก้าวัด นายแก้วกุกกักเป็นรองนายกนายแก้วกุกกักจบปริญญาโทสาขาแพร่เชื้อโควิดรู้หน้าที่รู้งานไม่เกียจคร้านเกาทั้งวันเพราะเป็นกลากเกลื่อนและหิดนายบองหลาพระสถานเป็นรองนายกนายบองหลาพระสถานประวัติการทำงานอดีตเคยเป็นมือปืนรับจ้างรับใช้ชาวบ้านมานานกว่า แปดพัน ศพใครรับเงินแล้วไม่การับรองว่าชีวิตจบหากทีมเราแพ้มีแน่ๆโครงการแจกโลงศพให้ครบทุกครัวเรือนหากรับเงินแล้วบิดเบือนตายโหงตายโหงสถานเดียว นายโถชำนาญกินเป็นเลขานุการนายโถชำนาญกินประวัติการทำงานโดยย่อตำแหน่งเป็นอปปรเฝ้างานศพขโมยแกงและเนื้อหัวเอากากมะพร้าวกลบข้างบนเรื่องกินไม่เป็นรองวันเลี้ยงฉลองแกงบอนสีรับเงินแล้วไม่เลือกคิดดูให้ดีชีวีจะวอดวายพูดจริงทำจริงยิงจริงตายได้
หยุดก่อนดีไหมนายมา นายมา
ตอนลงสมัครแวะว่าเหตุถ่ายทักกันทุกบ้านนั่งนับลูกนับหลานวันทั้งวันไหวกันเวียนหัวตอนเย็นกระซิบโทรเรียกให้ไปกินวัว สั่งเหล้าสั่งเบียร์ทำกับแกล้มกินกันเนี่ยนัว ฝากเนื้อฝากตัวเพราะกลัวไม่ได้ คะแนน เดินไปทุกบ้านจนหมานั้นวิ่งกันให้วังจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไหวจนกระทั่งลูกเล็กเด็กแดง มืออ่อนเข้าไว้เพราะหวังจะได้คะแนน แจกใบสีม่วงแล้วก็แจกใบสีแดง พอได้แล้วเที่ยวเดินแบ่งทำตัวอวดเก่งไม่เห็นหัวใคร ฝากบอกพี่น้องก่อนกาใครต้องคิดให้ดีต้องคิดให้ทวนให้ทีต้องคิดให้ดีก่อนเลือกเข้าไป ควรเลือกคนดีเลือกคนที่มีความจริงใจ อย่าเลือกคนโกงคนที่โกงกินไม่เห็นหัวใครอย่าเลือกคนเก่งเบ่งอวดใหญ่ให้เขาเข้าไปนั่งใน สภา ตอนลงสมัครแวะไหว้ถ่ายทักกันทุกบ้านได้แล้วไม่มีผลงานจนพวกชาวบ้านเขาเบื่อระอา อ้างไปดูงานต่างจังหวัดมาพัฒนา แอบกอดหมอนวดอยู่แต่ตามคลับตามบาร์ผมเคยไปเห็นมากับตา ควงเด็กสิบห้า อยู่หน้าโรงแรม